สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้ฟังที่เคารพครับ วันนี้กับผมดอกโมกโคกศิลาก็จะนำข้อคิดปริศนาธรรม จากสวนมาฝากคุณผู้ฟังอีกนะครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ นะพอท่านเห็นภาพปุ๊บท่านก็คงจะอ๋อเคยเห็นรู้เข้าใจ นะพอท่านเห็นท่านก็จะบอกร้องอ๋อขึ้นมานะครับ ก็ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า ภาพที่ท่านเห็นนี้ หลายท่านเข้าใจอย่างที่กล่าวแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้จะนำแนวคิดอีกมุมมองหนึ่งมา ฝากคุณผู้ชมผู้ฟังนะครับนะเอาเริ่มด้วยภาพทางด้าน ซ้ายมือก่อนนะครับ ภาพทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับก็ แต่ท่านมองก็คิดว่า เป็นเรื่องของ ตัวละครใน รามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับ ท่านเข้าใจปั๊บทันทีมองเป็นเรื่องของวรรณคดีนะครับ ก็ขอเรียนว่า เข้าใจงั้นก็ถูกแล้วนะคือถ้ามองในแง่ของวรรณคดีนะครับ เป็นการ ต่อสู้ระหว่าง ฝ่าย พระรามนะ ที่มองเห็นนั่นนะครับ ด้านบนนั่นก็เป็น พระรามนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านล่างนั้นก็เป็นทศกัณฐ์นะครับนะ ถ้าเราเรียนรู้ในรูปของ วรรณกรรมหรือวรรณคดี ก็เรียกว่าเป็นการเรียนรู้ในรูปแบบของเทพนิยายนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องของจะอยากจะเรียกว่าเป็นเรื่องของเทพนิยายนะครับ ท่านก็จะเห็นการต่อสู้ระหว่าง กองทัพสองฝ่ายนะฝ่ายมนุษย์อีกฝ่ายหนึ่งแล้วก็ฝ่ายยักษ์มารอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ มองในแง่ของวรรณคดีในเรื่องของ รามเกียรติ์หรือรามายณะก็จะเป็นเช่นนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามามองอีกให้มันใกล้ตัวเรานะครับ อันนั้นมันอาจจะไกลตัวเราไปในเรื่องของ วรรณกรรมวรรณคดีนะครับ มองในแง่ ที่มันใกล้ตัวเรานะครับ นะก็อยากจะบอกว่า พระรามนั่นก็หมายถึง ฝ่ายพระหรือฝ่ายความดีงามเรื่องของความถูกต้องนะครับ เราจะมองในแง่ของจิตใจเป็นหลักสำคัญนะครับ นะ คือในใจของคนเรานี่ มันมีอยู่สองลักษณะนะครับ บางครั้ง มันก็ เป็นไปในรูปของฝ่ายดีฝ่ายพระ ถ้าหากว่าจิตใจเรา สะอาดสงบ นะครับมีความบริสุทธิ์ในบางครั้งเราก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับนั่นแหละคือเรื่องของฝ่ายพระหรือว่าฝ่ายพระรามนะครับคือความสะอาดบริสุทธิ์ของจิตใจ นะรู้จักดีรู้จักชั่วรู้จัก บาปบุญคุณโทษนะครับ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะจิตใจที่รู้สึกสงบเย็น หรือมีความเมตตากรุณาในรูปแบบอย่างนั้นก็เรียกว่าเป็น ขณะที่จิตใจเราเกิดเป็นพระนะครับ เรามองถึงว่าจิตใจดีงามนั่นแหละคือพระนะครับ ทีนี้บางครั้งจิตใจเราก็ได้รับอิทธิพลจาก อำนาจฝ่ายต่ำนะครับซึ่งก็หมายถึงตัว ทศกัณฐ์นะครับนี่ เห็นว่าจิตใจเราบางครั้งเกิดเป็นพระบางครั้งก็เกิดเป็นมารนะครับบางครั้งก็เกิดเป็นเปรตบางครั้งก็เกิดเป็นสัตว์นรก ถ้าเราร้อนก็เป็นสัตว์นรกถ้าเกิดว่าหิวกระหายไม่รู้จักจบไม่รู้จักพอก็เป็นเปรตนะครับ ถ้าจิตใจโกรธเราร้อนเป็นฟืนเป็นไฟก็เป็นยักษ์เป็นมารนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นในใจของคนเราเนี่ยมันเกิดสลับกันอยู่ระหว่าง พระ ระหว่างพระกับมารนะครับนั้นในวันหนึ่งเนี่ยเราต้องดูให้ดีๆว่าขณะหนึ่งหนึ่งนี่จิตใจเราเกิดเป็นอะไรนะครับเป็นพระหรือเป็นมาร อยู่ฝ่ายดีหรือฝ่ายชั่ว มันสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะครับนะในหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมงไม่รู้ว่ามันเกิดเป็น อะไรบ้างนะครับนะก็ขอให้เกิดเป็น พระซะมากกว่าเกิดเป็นมารก็แล้วกันนะครับนะถ้าว่าเราเกิดเป็นมารมากกว่ามันก็จะ เป็นอันตรายต่อตนเองแล้วก็อันตรายต่อสังคมอันตรายต่อชาติบ้านเมืองตลอดทั้งเป็นอันตรายต่อโลกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่ภาพนี้ เอามาชี้เห็นถึงภายในใจของคนเราเนี่ยครับนะบางครั้งเกิดเป็นพระบางครั้งเกิดเป็นมารนะครับก็เอามาฝากแง่คิดอย่างนี้นะครับสำหรับภาพนี้นะครับก็เข้าใจว่าคงจะเป็นการ เพิ่ม ข้อคิดปริศนาให้ท่านทั้งหลายได้เกิดอะไร ขึ้นมาบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับครับนี่เป็นสารธรรมในวันนี้ที่นำมาฝากท่านจากสวนนะครับ ครับแต่ส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับที่อยู่ด้านนี้ถัดมาติดกันนะครับ นะ ก็อยากจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่า เป็นเรื่องของการพัฒนาการประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ของผู้คนในสังคมนี่อีกประการหนึ่งนะครับนะ ท่านที่เห็นภาพนี้ก็จะตีความไปอีกแบบอื่นก็ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเราเรียกว่าต่างคนต่างคิดนะครับนะ เห็นภาพแล้วก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องของสากลก็แล้วกันนะครับนะต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมุมมองนะครับแต่ว่า ในที่นี้ก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่าอันดับแรกนั้นหมายถึงการพัฒนาการของด้านจิตใจนะครับคือคนเรานั้นบางทีเกิดมามันก็ ไม่รู้มาก่อนละนะเปรียบได้กับที่เป็นสัตว์เดรัจฉานนี่นะครับ ม้าที่เห็นอยู่นี่ก็คือสัตว์เดรัจฉานซึ่ง มันเกิดมามันไม่รู้อยู่โดยแน่นะฮะก็เปรียบได้อย่างนั้นเปรียบได้กับเป็นหมู่สัตว์อย่างนั้นนะครับ ขั้นต่อมามันก็เกิดพัฒนาการด้านความรู้ความคิด ฉลาดขึ้นมานะครับนี่กลายเป็นผู้คนขึ้นมานะครับนะไม่เป็นคนธรรมดาด้วยนะฉลาดหลักแหลมด้วยนะครับที่มองเห็นนี่นะครับนะภาพตรงนี้ภาพเทพเจ้าภาพเทวดานั่นหมายถึงว่า ฉลาดหลักแหลมนั่นก็ทั้งว่าเป็นผู้นำคน นะครับจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับสามารถที่จะเป็น ผู้พิทักษ์ความสงบสุขของมวลมนุษย์ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เรียกว่า เป็นการพัฒนาขึ้นมาสูงขึ้นมาเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงขึ้นมานะครับเรียกได้ว่าเป็นมนุษย์นะครับเกือบจะสมบูรณ์แบบหรือสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นได้นะครับ นี่เป็นเรื่องอย่างนี้นะครับคือจิตใจของคนเรานั้นเราเปรียบเทียบอย่างนี้นะจากพัฒนาการขึ้นมายังไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เรียนรู้ขึ้นมา ยิ่งขึ้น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 เป็นภาพของบุคคลชั้นสูงอย่างนี้นะครับนี่เป็นการอภิปรายในนัยยะที่หนึ่งส่วนนัยยะที่สองนั้นนะครับก็หมายถึงว่า คนในสังคมเรานี่ มันก็อาจจะมี ความเป็นอยู่ที่แตกต่างกันนะครับ เรียกว่าคน ธรรมดาสามัญอีกคนหนึ่งนะครับก็จะมีความเป็นอยู่ค่อนข้างจะลำบากหน่อย นะครับเนื่องจากว่าสติปัญญาความรู้ความสามารถก็อาจจะ ไม่อาจจะสูงนักไม่อาจจะสู้คนที่มีปัญญาที่สูงกว่านะครับเพราะนั้น ภาพสัตว์นั้นก็จะหมายถึงผู้คนที่ยังมีสติปัญญาที่ยังไม่มากพอฐานะความเป็นอยู่ก็อาจจะ ไม่ดีนักนะครับก็เปรียบเทียบได้กับภาพของ ม้านั่นเองนะครับแต่ส่วนอีกภาพด้านบนนั้นนะฮะก็จะหมายถึงผู้นำของผู้คนในชุมชนในสังคมนั่นเองนะครับความเป็นอยู่ก็อาจจะดีขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามี ทักษะประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถมีบริวารอะไรมากมายขึ้นมานะครับนี่เรียกว่าเป็นประมุขของผู้คนก็ว่าได้นะครับภาพข้างบนนั้นนะครับนี่เป็นเรื่องของผู้คนในสังคมก็ยังต้องเป็นอย่างนี้นะครับนั่นคือว่าเราไม่อาจที่จะเสมอกันได้ในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็น เกียรติยศชื่อเสียงอะไรต่างๆมันก็ต่างกันออกไปนะครับเป็นเรื่องของธรรมชาติของผู้คนที่จะให้เสมอกันนั้นคงจะเป็นไปได้ยากนะครับคุณผู้ชมครับครับนี่ภาพนี้ก็มองอย่างนี้นะคุณผู้ชมครับก็นำข้อคิดปริศนามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคุณผู้ชมผู้ฟังเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับในโอกาสหน้าก็จะนำสาระดีๆที่เป็นข้อคิดมาแลกเปลี่ยนอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ